สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเทคนิค ให้มือใหม่สำหรับ windsurf นะครับ สำหรับ มือใหม่ที่ เล่นใบเล็กมาแล้ว แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นใบ ใบใหญ่เนี่ย บางคนเนี่ยพยายามดึงใบแล้วดึงไม่ขึ้น พยายามกระชากแล้วมันไม่ขึ้น หรือว่าดึงแล้วมันไม่ขึ้นมันมันรู้สึกว่ามันหนัก จริงๆเนี่ยมันมีเทคนิคง่ายๆนะครับ ดู เราจะเห็นว่าพอใบมันใหญ่ขึ้นเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะทับทับใบเยอะ นะครับ เราอย่าไปดึงทีเดียวอย่าไปกระชากใบแบบว่าใจร้อนกระชากรวดเดียวให้มันขึ้น มันจะทำให้เราเจ็บหลังแล้วมันจะขึ้นยากด้วยนะครับ เทคนิคง่ายๆคือ เราดึงใบขึ้นมานิดนึงแล้วพยายามลาก ลากท้ายบูมลากลากบูมเนี่ยครับ ให้มันมาอยู่ที่ท้ายบอร์ดอ่า แล้วทีนี้สักพักเนี่ย ใช้เวลาสัก หนึ่งวินาทีสองวินาทีเนี่ย น้ำก็จะค่อยๆไหลออกจากใบ คราวนี้เราก็ค่อยๆดึงใบขึ้นมา เดี๋ยวดูนะครับ ผมทำให้ดู ดูขึ้นบอร์ดไปใจเย็น ดึงใบขึ้นมานะครับ ดู ปึ๊บ แล้วลากใบข้าม นะฮะพาดท้ายบอร์ดไว้ นะครับใบน้ำมันจะไหลออกหมดคราวนี้เราก็ดึงขึ้นมา ดึง ดึงขึ้นมา เห็นไหมฮะอย่างเงี้ยง่ายแล้ว ดู เห็นไหมครับ อย่าพยายาม เนี่ยถ้าน้ำมันทับใบถ้าน้ำมันทับใบอยู่เยอะอย่างนี้เนี่ยอย่าพยายามดึงขึ้นมา ก็สำหรับ นัก windsurf ที่มีปัญหาปัญหานี้ก็ลอง เอาวิธีการนี้ไปใช้ดูโดยเฉพาะ มีคนเคยถามผมว่า พอหันไปเล่นสองเสาใหญ่ๆใบสลาลมที่แบบมีสองแคมหรือมีสี่แคมเนี่ยสองเสาเนี่ยมันใหญ่ยิ่งซองเสาใหญ่เนี่ยน้ำยิ่งเข้าเยอะเวลาตกน้ำนะครับพยายามดึงท้ายบูมดึงดึงบูมเนี่ยให้มาพาดท้ายบอร์ดหรือไม่ก็หัวบอร์ดปล่อยให้น้ำมันไหลออกหมดก่อน แล้วค่อยดึงใบขึ้นมานะครับขอบคุณมากครับ